เวลาที่เราต้องมาช่วยกัน ป่าโดนทำลายทุกวัน กัดฟันจนป่าวอดวาย เยาวชนอย่างเรา เรื่องรวมพลังหัวใจ เรียนรู้เรื่องราวความเป็นไปเพื่อนำไปใช้ ปกป้องป่า เรียนรู้พันไม้ จะได้ช่วยกันรักษา เรียนรู้สัตว์ป่า ควบคุมสมดุลโลกเรา
เรื่องอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำเพื่อนนะครับ
คิว อาร์ Code ค่ะ
คิว อาร์ Code นี่เห็นไหมเป็นยังไง คิว อาร์ Code
เออที่จะให้เอา เออสมาร์ทโฟนนะคะ
ครับ
โหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ไปส่องตามต้นไม้ว่าเป็นต้นไม้นี้มีลักษณะเด่นยังไง
โอ้
แล้วก็มีคุณสมบัติยังไง
ก็
หากเรามีใจให้กัน จับมือก้าวไปด้วยใจ ฝ่าฟันปัญหาที่มี พลังเราเยาวชน ความคนมากมายนาที นำมาสรรสร้างสิ่งดี ที่เราเขามีมา
เมล็ดกะเพรานะ แล้วไปปลูกที่บ้าน โตขึ้นไปจะเป็นใบแล้วผมจะเอาไปผมจะเอาไปทำเป็นอาหารเพื่อเพื่อมาเพื่อมารับประทาน
ค่าขนม คุณยายให้ค่าขนมนี่ให้นะคะ แม่ก็แม่ให้ค่าขนมมาครับร้อยหนึ่งปกติยังไม่รู้เลยครับว่าได้ซื้อน้ำโกโก้ปั่นที่ราคาสิบบาทนะคะ
ตรงนี้เราชื่อเต็มๆว่าการจัดการขยะเพื่อโลกสวย
ไหนไหนใครไม่รู้ใครไม่รู้อะไรถาม ถ้าเขา
หนูไม่ปลูกแต่ว่า มีคนปลูกใช่ไหมคะหนูเห็นต้นไม้
ง่ายขึ้นนะครับ มากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี
น้องเห็นอะไรบ้างคะระหว่าง สองถาดนี้
ดกกับไม่ดกครับ
อ่า ดกกับไม่ดกนี่คืออะไรเหรอคะ
ความคำว่าดกใบครับดกใบครับ
อันนี้เราจะ
ที่
ที่พี่บอกว่าป่าปูที่สมบูรณ์ส่วนมากนะคะ จะอยู่ทางใต้ของประเทศเรา
เวลา ที่เราต้องมาช่วยกัน ป่าโดนทำลายทุกวัน กัดฟันจนป่าวอดวาย เยาวชนอย่างเรา ยังรวมพลังหัวใจ เรียนรู้เรื่องราวความเป็นไปเพื่อนำไปใช้ ปกป้องป่า เรียนรู้พันไม้ จะได้ช่วยกันรักษา เรียนรู้สัตว์ป่า ควบคุมสมดุลโลกเรา โลกสวยสดใส ด้วยความใส่ใจของเรา สัตว์ป่าควรอยู่คู่ป่าเขาไม่ควรเอามาขังในกรง คงไม่สายเกินไป หากเรามีใจให้กัน จับมือก้าวไปด้วยใจ ฝ่าฟันปัญหาที่มี
ค่ะความคาดหวังเกี่ยวกับการที่เด็กได้เข้าค่ายเยาวชนรักพงไพรในครั้งนี้นะคะเอ่อคาดหวังว่าเขาจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาตินะคะและก็เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรารวมทั้งได้รู้จักโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะเอ่อส่วน สิ่งที่คิดว่าจะเกิดประโยชน์กับเขานะคะก็คือเขาเนี่ยในเมื่อรู้คุณค่าแล้วนะคะก็ควรจะนำคุณค่าที่เขาได้รู้เนี่ยไปรักษาต่อไปนะคะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์สูงสุดเขาจะได้แนะนำคนต่อๆไปว่าทรัพยากรธรรมชาติเป็นสิ่งที่มีคุณค่าค่ะ
รู้พันไม้
จากการที่ดิฉันได้มาเข้าค่ายครั้งนี้ ดิฉันได้ขึ้นไปในอาคารหนึ่ง และดิฉันก็ได้เห็นว่าพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระราชินีนั้นมากมายเหลือเกิน และดิฉันก็ได้รู้ว่ามะพร้าวมีประโยชน์อย่างไรทำอาหารอะไรได้บ้างค่ะ
ก็มาในค่ายนี้นะคะ ก็หนูได้รู้จักเกี่ยวกับพันไม้ต่างๆนะคะ ในส่วนนี้เช่นเอ่อเป็นดอกลำดวนที่ส่งกลิ่นหอม หรือเป็นจะเป็นสัตว์ชนิดต่างๆ เช่นพวกนกต่างๆ พันธุ์ต่างๆ เยอะแยะนะคะ แล้วก็มี เอ่อเป็นเอ่อของพระราชกรณีพระพระราชกรณียกิจของในหลวงค่ะ เช่นการทำโครงการต่างๆ ก็เช่นโครงการเป็น ของแก้มลิงฝนหลวงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมมากมายหลายอย่างที่ช่วยพัฒนาทักษะของหนู ทำทำให้หนู รู้มากขึ้น ได้สามารถเปิดใจให้กับคนอื่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็รู้เรื่องรู้มีความรู้เพิ่มขึ้นด้วย สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
สิ่งที่คาดหวังจากการเข้าค่ายในครั้งนี้นะคะ ก็คือนักเรียนจะได้เรียนรู้จากธรรมชาติอย่างแท้จริงได้ลงมือปฏิบัติ แล้วก็เรียนรู้จากแหล่งที่มาของจริงอะค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้นะคะกระบวนการ ทำงานเป็นทีมกันอยู่ร่วมกันนะคะนอกจากเรื่องของป่าไม้แล้วนะคะยังมีเรื่องของการ คัดแยกขยะนะคะรวมถึงการทำปุ๋ยหมักแล้วก็นอกจากนี้มีเกี่ยวการเกี่ยวกับการทำบัญชีนะคะแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะคะซึ่ง โดยรวมแล้วนะคะก็มุ่งไปที่เรื่องของป่าไม้แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้รู้จักวิธีการอนุรักษ์แล้วก็หวงแหนป่ามากขึ้นด้วยค่ะ
พลังเหล่าเยาวชน ท่วมท้นมากมายมากมี มีเรามีเขามีป่า